สิเอาจั่งใดนี่แม่ ยามใดหมู่เจ้าสิย้ายออกจากเฮือนหลังนี้
เอ้าเอื้อย เจ้าเป็นหยังคือมาไล่พวกข้อยคือหมูคือหมาแบบนี้ เฮือนหลังเนี่ยก็เป็นเฮือนของอีแม่ มันคือมรดกของพวกเฮาทุกคน เจ้ามีสิทธิ์อิหยังมาไล่พวกข้อยแบบนี้
เป็นหยังกูสิบ่มีสิทธิ์ เฮือนหลังนี้กับที่อีก 10 ไร่ทั้งหมดน่ะ มันเป็นชื่อกูโดยชอบธรรมแต่ 3 ปีที่แล้ว มึงจำบ่ได้ติ ก็อีแม่นี่ตั๊วลาวเป็นคนเซ็นให้กูแหม สมองฝ่อติ เจ้าพากันจำบ่ได้
มึงก็สิมาไล่แม่ไล่น้องหนีจากเฮือน มึงสิให้แม่ไปอยู่ไส แม่ก็ฮังป่วย ฮังเจ็บออดๆแอดๆอยู่จั่งซี้ มึงสิให้แม่ไปอยู่ไส มึงบ่เหลือโตนแม่แน่บ่ บ่เหลือโตนน้อง บ่เหลือโตนผู้ใดเลยบ่
ข้อยก็บ่อยากไล่เจ้าดอกแม่ กะซั้นน่ะ เจ้าก็อยู่นี่ต่อไปก็ได้ แต่ว่าอีจิ๊บกับบักจ่อยน่ะ สูสองคนน่ะสิไปอยู่ไสก็ไป
เอ้า มึงคือเว้าหมาๆแบบนี้วะ